สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ วันนี้วันตรุษจีนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับคริสตจักรเรามีม้านั่งว่างอีกเยอะเลยพี่น้องครับครับแล้วก็ ผมหนุนใจพี่น้องนะครับในปีใหม่นี้เราจะเชิญชวนผู้คนนะครับให้เข้ามา มีโอกาสที่จะรับความรักของพระเจ้าด้วยกันอาเมนไหมครับ เห็นด้วยไหมครับ ครับเราจะไม่เก็บ สิ่งที่ดีนะครับที่พระเจ้าประทานให้เราไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับเราก็จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วย คริสตจักรหลายแห่งพี่น้องครับเขาก็ตั้งเป้าอย่างนี้ว่าหนึ่งคนนำหนึ่งคนในหนึ่งปีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทฤษฎีนี้ผมก็บอกพี่น้องว่า เวลาทำจริงนะฮะอาจจะไม่ได้อย่างนั้นแต่ว่าเป็นเป็นมอตโต้ที่ดีนะฮะครับเป็นคำขวัญที่ดีทีเดียวนะครับครับถ้าเราแต่ละคนที่นี่นะครับเราจะตั้งใจของเราว่า ปีนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรามีโอกาสที่จะแบ่งปันความรักของพระเจ้าแก่ผู้อื่นนะครับ เอาว่าคนหนึ่งก็นำคนหนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็จะมี double เลยอาเมนไหมครับก็จะมีคนนี่มากเป็นเท่าตัวเลยพี่น้องครับซึ่งเป็นสิ่งที่พอพระทัยของพระเจ้าด้วยพี่น้องอยากจะทำโครงการนี้ไหมครับ อยากเห็นมือครับ อาเมนไหมฮะ หรือฉันจะไม่นำใครเลย ครับอยากจะนำสักคนหนึ่งมารู้จักพระเจ้าอาเมนไหมครับอยากเห็นมือพี่น้องครับครับผมคิดว่าความตั้งใจของเราพี่น้องครับพระเจ้าก็จะช่วยเรานะครับทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ ครับวันนี้ผมอยากเชิญชวนพี่น้องอ่านกิจการบทที่สิบหกนะครับ ครับ ทำสุดสามารถขาดเหลือเชื่อพระเจ้า พูดได้อย่างนี้ว่า เราต้องทำ สิ่ง ที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วหน้าปกผมเขียนว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงกระทำได้นะครับ ครับเราดูกิจการบทที่สิบหกด้วยกันครับ เราอธิษฐานก่อนนะครับสั้นๆนะครับพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพระพรถ้อยคำที่เราได้ พิจารณาในตอนเช้าวันนี้ประทานสติปัญญาความเข้าใจนำข้าพระองค์ในการแบ่งปันพระคำด้วย เราทั้งหลายอธิษฐานกราบขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ ผมได้เขียนชื่อนะครับว่าทำสุดความสามารถขาดเหลือเชื่อพระเจ้านะครับ เมื่อประมาณสองอาทิตย์ นะครับ อาทิตย์ต้นปีพี่น้องครับผมได้แบ่งปันกับพี่น้องนะครับถึงเรื่องของเป้าหมายหลัก ของปีนี้นะครับจริงๆแล้วควรจะเป็นเป้าหมายของคริสตจักรแล้วก็เป็นเป้าหมายของเราทั้งหลายทุกคนด้วยนะครับ งานคริสตจักรพี่น้องครับก็มีงานอยู่สามชิ้นใหญ่ๆนะครับ ชิ้นแรกก็คือว่า เรา เราจะประกาศพระกิตติคุณนำคนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามารู้จักพระองค์นะครับ โบสถ์ต้องประกาศคริสตจักรต้องนำคนที่ไม่รู้จักพระองค์มาหาพระองค์อาเมนไหมครับ เห็นด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ พูดใหม่อีกทีนะครับคริสตจักรต้องประกาศพระกิตติคุณพี่น้องครับครับเราจะมีรายการของเราที่ทั้งหลายที่ดีอยู่ในโบสถ์อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ได้ให้คนภายนอกนี่มีโอกาสได้รู้จักพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่หลักของพระเจ้าแน่นอนประการที่สองพี่น้องครับเวลาที่เรามีผู้เชื่อใหม่แล้วพี่น้องครับเราก็ควรจะสอนเขานะครับคริสตจักรมีบทเรียนฟูมฟักนะครับที่สอนคนใหม่ นะครับหลังจากที่บัพติศมาในน้ำนะครับผมสอนชั้นผู้สนใจต่อมามีบทเรียนฟูมฟักจากนั้นมาพี่น้องครับเราก็สร้างพี่น้องให้เจริญเติบโตขึ้นนะครับ ฝ่ายวิญญาณ เป็นผู้ใหญ่นะครับ เป้าหมายของคริสตจักรก็คือนำ คนเข้ามาสู่คริสตจักรนะครับสอนรากฐานเบื้องต้นให้แก่เขาจากนั้นมานะครับสอนให้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นฝ่ายวิญญาณ อาเมนไหมครับ วันนี้พี่น้องโตขึ้นฝ่ายวิญญาณไหมครับ แล้วก็จากนั้นมาพี่น้องครับเราก็จะรับใช้นะครับก็คือนำคนเข้ามาอีกนะครับซึ่งผมคิดว่านี่เป็นเป็นเป้าหมายของคริสตจักรผมได้เทศนาเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณตอนต้นปี นะครับ แล้วก็ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าเราต้องไม่เลิก แล้วก็ไม่หลงประเด็นนะครับคริสตจักรมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแต่ว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือนำคนเข้ามารู้จักพระองค์ และปั้นเขาให้โต สอนเขาเป็นผู้รับใช้ เห็นด้วยกับผมไหมครับ ถ้าคริสตจักรเนี่ยสมาชิกไม่นำวิญญาณคนก็ไม่เพิ่มขึ้นถ้าคริสตจักรพี่นะครับเราเข้ามาแล้วไม่เรียนพระคัมภีร์เราก็ไม่โตขึ้น เมื่อเราเรียนพระคัมภีร์แล้ว อ้วนขึ้นเรื่อยๆนะพี่นะครับเราต้องอะไรครับประกาศปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราต้องทำงานนะครับ ครับก็เป็นเรื่องง่ายๆนะอันนี้เป็นพระมหาบัญชาของพระเยซูด้วยซ้ำไป ทีนี้อาจารย์เปาโลเนี่ยเวลาท่านจะไปพี่น้องครับท่านก็มีเป้าหมาย อาจารย์เปาโลเนี่ย เดินทางครั้งแรกนะครับในพระคัมภีร์ถ้าพี่น้องอ่านในกิจการบทที่สิบสาม สิบสี่นะครับท่านเดินทางเนี่ยเป็นทริปแรกหรือการเดินทางครั้งแรกนี่ไปยังแคว้นกาลาเตีย นะครับที่นั่นจะมี เมืองอันติโอกนะครับ ในในแคว้นปิซิเดียพี่น้องครับและจากนั้นก็จะเป็นเมือง รุตตามเดอร์บีอิโคนิยูมนะครับครับ แล้วก็นำคนไปเชื่อพระเจ้าหลังจากนั้นมาท่านก็กลับนะครับ กลับมาที่อันติโอกพี่น้องครับก็เป็นคริสตจักรแม่นะครับแล้วภายหลังมาในกิจการบทที่สิบห้าท่านก็มาประชุมนะครับผู้ปกครองนะครับเริ่มต้นที่เยรูซาเล็มครับ หลังจากที่ประชุมที่เยรูซาเล็มเสร็จแล้วพี่น้องครับ ก็พูดเรื่องการ ที่คริสเตียน ที่เป็นคนต่างชาติจะได้เข้ามาเชื่อพระเจ้าโดยบัพติศมาและไม่ต้องเข้าสุนัต นะครับ จากนั้นมาท่านก็มาที่อันติโอกแล้วก็เริ่มต้นเดินทางครั้งที่สอง นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับคริสตจักรที่เราได้อ่านตอนช่วงนี้พี่น้องครับที่เกิดขึ้นเป็นคริสตจักรที่ฟิลิปปีนะครับแต่เกิดขึ้นได้ยังไง ที่อันติโอกพี่น้องครับ อาจารย์เปาโลก็เริ่มต้นออกเดินทางนะครับมีซิลัสไปด้วย ท่านก็ไปเนี่ยผ่านเมืองโตรอัสนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านนะครับพี่น้องมองเห็นไหมครับครับ จากนั้นมาพี่น้องครับท่านก็มาที่เมืองลุตราหรือเดอร์บีนะครับที่นี่จะเป็นเมืองที่ มีทิโมธี คุณแม่ชื่อยูนิสคุณยายชื่อโลอิส ทิโมธีนี่เป็นอนุชนเหมือนพี่น้องหนุ่มสาวนี่นะครับอายุก็ยังน้อยอยู่เป็นคนขี้อายนะครับ อาจารย์เปาโลก็ ขอเด็กหนุ่มคนนี้ ติดตัวท่านไป อาเมนไหมครับทิโมธีไม่เคยเข้าสุนัตอาจารย์เปาโลก็ให้เข้าสุนัตซะก่อนเพื่อว่าท่านจะต้องไปประกาศกับคนยิวในธรรมศาลา คนยิวไม่ยอมให้คนต่างชาติที่ไม่เข้าสุนัตเข้าไปในธรรมศาลา เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าสุนัตก็เลยเป็นเป็นเป็นเครื่องมืออันหนึ่งพี่น้องครับ เวลาที่เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องยอม ตัดตัวเองนะครับพี่น้องครับเพื่อจะทำงานพระเจ้าได้ดีขึ้นอาเมนไหมครับ เห็นด้วยกับผมไหมครับ บางทีเนี่ยเราไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างนะฮะแต่ว่า เราก็ควรจะทำนะครับ ครับเวลาที่ผมไปประชุมสัมมนาที่โรงแรมพี่นะครับเขาใส่สูทกันหมดเลย ผมอยากจะใส่เสื้อยืดอะ ไม่ครับพี่น้องครับ ถ้าเขาใส่สูทเราก็จะใส่สูทด้วยอาเมนไหมครับ โดยวิธีทางต่างๆเราจะได้นำเข้ามาหาพระเจ้านะอาจารย์เปาโลก็นำทิโมธีจากเมืองที่นี่นะครับจากนั้นมาพี่น้องครับท่านก็ มาที่เมืองลุสตรานะครับท่านก็มองดูที่นี่ว่าจะไปประกาศต่อไปเนี่ยท่านอยากจะไปที่แคว้นเอเชีย เอเชียมีเอเฟซัสอยู่ที่นั่น เป็นเมืองใหญ่พี่น้องครับอาจารย์เปาโลหมายมั่นปั้นมือมากนะครับอยากประกาศที่แคว้นเอเชีย แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณห้ามไม่ให้ไป จากนั้นมาพี่น้องครับอาจารย์เปาโลก็พยายามอยากจะขึ้นไปด้านเหนือนะครับแคว้นบิธีเนีย ทุกวันนี้อยู่ในประเทศ ตุรกีนะฮะครับ ผมเคยไปตุรกีพี่น้องครับ แล้วก็ เป็นเมืองแขกนะทุกวันนี้พี่น้องครับคนคนตุรคนตุรกีเนี่ยมีสุเหร่าเต็มไปหมดเลยนะครับ เอ่อเมืองหลวงของตุรกีทุกวันนี้ก็เป็นอิสตันบูลใช่ไหมครับคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยนะครับครับ อาจารย์เปาโลก็ อยู่พยายามจะขึ้นไปบิธีเนียพระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณห้ามอีก ห้ามอีกนะครับท่านก็เลยตัดสินใจพี่นะครับเดินทางไปที่เมืองโตรอัส โตรอัสนี่เป็นเมืองท่านะครับ เอ่อเป็นเมืองท่าที่อยู่ในเอ่อเมืองตุรกีทุกวันนี้พี่นะครับ แล้วก็อาจารย์เปาโลนี่คิดจะข้ามฝั่งไปข้างนู้นท่านจะไปหรือไม่ทุกครั้งเวลาไปพระวิญญาณห้ามพระวิญญาณนำนะครับ พอมาถึงที่นี่พี่นะครับ ผมไม่ทราบไปค้างโรงแรมหรือเปล่านะครับ กลางคืนนี้ท่านก็ฝันเห็นนิมิต นิมิตก็คือว่าชาวมาซิโดเนียบอกว่าโอ้ยมาช่วยข้าพเจ้าหน่อยมาช่วยข้าพเจ้าหน่อยนะครับในฝันนี่นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าท่านก็รู้ทันทีว่าพระเจ้าเรียกท่านเนี่ย ข้ามไป มาซิโดเนียครับ พี่น้องทราบนะฮะยุโรปกับเอเชียนี่แบ่งกันตรงนี้นะครับช่องแคบเล็กๆนะครับ ช่องแคบนี้เขาชื่อว่าบอสโฟลัสกับดาร์เนเนียนนะครับ ผมเคยไปพี่น้องครับ น้ำทะเลนี่สี Prussian blue นะครับครับเข้มมากนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องครับขึ้นไปข้างบนเป็นทะเลดำแล้วก็ไปถึงรัสเซียนะครับ แต่ว่าตรงตำแหน่งนี้เป็นการข้ามฟากอาจารย์เปาโลไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่าพระวิญญาณบอกว่า ในนิมิตมีชาวมาซิโดเนียนี้บอกว่ามาช่วยเรา ท่านก็เลยข้ามฟากพี่น้องครับแล้วก็ไป ที่เมืองฟิลิปปี อาเมนไหมครับคริสตจักรฟิลิปปีก็เกิดด้วยประการฉะนี้นะครับอย่างที่พี่น้องได้ได้อ่านพระคัมภีร์มาเนี่ยก็เริ่มเกิดคริสตจักรฟิลิปปีขึ้นครับ ผมสนใจเรื่องนี้มากพี่น้องครับคือสนใจเรื่องงานที่อาจารย์เปาโลทำ และท่านพึ่งพระวิญญาณยังไง และผมเชื่อว่าวิธีการของอาจารย์เปาโลเนี่ยควรจะเป็นแม่บท กับการใช้ชีวิตของเราในปีสองพันสิบสองเนี่ย ก็คือว่า ประการแรกที่สุดเรา